สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนเรื่อง logical operator นะครับ logical operator ก็คือตัวดำเนินการทางตรรกะ ซึ่งก็เป็นการเปรียบเทียบค่าระหว่าง สอง เงื่อนไขนะครับ และหลังจากเปรียบเทียบกันแล้ว ก็จะได้ค่าเป็น true หรือ false อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ตัวดำเนินการพื้นฐานที่เราจะได้เรียนในเลคเชอร์นี้ก็จะได้แก่นะครับ and or แล้วก็ not นะครับ อันดับแรกมาดูตัวดำเนินการ and กันก่อนนะครับ ให้เราประกาศตัวแปรขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างเงื่อนไขแรกขึ้นมาก่อน สิบ มากกว่า ห้า นะครับ เชื่อมด้วยตัวดำเนินการนะครับ and แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับ ตัวดำเนินการ and นั้นนะครับ จะคืนค่ามาเป็น true อย่างเดียว ในกรณีที่เงื่อนไขทั้งสองนั้นเป็น true นะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกก็เป็นจริง เงื่อนไขที่สองก็เป็นจริงนะครับ ผลลัพธ์จึงจะได้ออกมาเป็นจริงนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เงื่อนไขแรกก็จริงนะครับ เพราะว่า สิบ มากกว่า ห้า นะครับ และเงื่อนไขที่สองก็จริง เพราะว่า ยี่สิบ มากกว่า สิบ เราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับลองสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ result เท่ากับ true นะครับ เนื่องจากว่าเงื่อนไขทั้งสองเนี่ยเป็นจริงทั้งสองนะครับผม ถ้าเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จนะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นเท็จนะครับ หรือว่าเป็นเท็จทั้งสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเท็จเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดู ให้เงื่อนไขแรกเป็นจริงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สองเป็นเท็จนะครับ แบบนี้ จากนั้นลองรันดูนะครับ ก็จะได้เป็น false นะครับ เป็นเท็จ ฉันจะลองเปลี่ยนตรงนี้บ้างนะครับ สิบ น้อยกว่า ห้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ มากกว่า สิบ ก็คือให้เงื่อนไขแรกเป็นเท็จนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สองเป็นจริงนะครับ ลองรันดู ตรงนี้เราจะพบว่ามันเป็น false นะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จอยู่นะครับ ซึ่งก็คือ สิบ น้อยกว่า ห้า เป็นเท็จนะครับ สรุปสำหรับ and นะครับ ก็คือเงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงนะครับ นอกนั้นเป็นเท็จทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูตัวดำเนินการ or กันบ้างนะครับ ตัวนี้ ให้เรานำ or มาแทนนะครับ ตัวดำเนินการ or นั้นนะครับ จะคืนค่ามาเป็นเท็จในกรณีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกและเงื่อนไขที่สองนั้นเป็นเท็จนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะครับ result หรือผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับจริงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สิบ น้อยกว่า ห้า เป็นเท็จนะครับ ยี่สิบ มากกว่า สิบ เป็นจริง ดังนั้น ผลลัพธ์ในการเปรียบเทียบครั้งนี้ก็จะต้องเป็นจริงนะครับ เนื่องจากว่ามันมีตัวหนึ่งที่เป็นจริงอยู่นะครับ ลองกด เอฟ ห้า ดูนะครับ เห็นไหมครับ result เท่ากับ true นะครับ จากนั้นผมจะลองทำให้เงื่อนไขทั้งสองตัวนี้มันเป็นเท็จทั้งสองนะครับ โดยเปลี่ยนจากเครื่องหมายมากกว่าเป็นเท่ากับนะครับ แบบนี้ จากนั้นลองทดสอบดูครับ เราจะพบว่า result มันเป็น false นะครับ สรุปก็คือนะครับ ตัวดำเนินการ or นั้นจะได้ผลลัพธ์เป็นเท็จในกรณีเดียวที่เงื่อนไขทั้งสองนั้นเป็นเท็จทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นกรณีอื่นๆนะครับ ก็จะได้เท่ากับ true อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูนะครับ ตัวดำเนินการ not นะครับ คือการสลับค่านะครับ จากจริงให้เป็นเท็จ จากเท็จให้เป็นจริงนะครับ ให้เรานำ not นะครับมาวางอยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ จากนั้นลองรันดูนะครับ เราจะพบว่ามันเป็นจริงนะครับ เพราะว่า not นั้นจะเปลี่ยนค่าความจริงนะครับ จากจริงให้เป็นเท็จ จากเท็จให้เป็นจริงนะครับ ในกรณีนี้ ครับก็ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ